จะเอาเหรอ เฉาก๊วย เย่ <laughs> ยังไม่ไปเลย ฮะ เป็นไรครับ ฮะ อะไร เหนื่อยแล้วยัง ฮะ โอ้โหยังกลับมา เห็นไหมสาวๆเขายังไม่เอาเลย ไปดูหนุ่มดีกว่า หนุ่มทำอะไร หนุ่มเอามาเล่นคนเดียวเหรอ หนุ่ม ใช่หนุ่ม จุ่มเอาคืนมาเลย มาเลย สบายใจ